ข่าวเมื่อต้นปีนะครับที่ Apple นะครับย้ายฐานการผลิตจากจีนไปเวียดนามนะครับก็ทำให้สร้างความฮือฮารวมถึงประเทศไทยด้วยนะครับที่รู้สึกตกใจมากเลยนะครับว่าโอ้โหเวียดนามก็จะแซงเราแล้วเวียดนามจะเจริญรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจโรงงานอุตสาหกรรมย้ายไปอยู่เยอะมากนะครับวันนี้ผมจะเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วเนี่ยลึกๆเนี่ยมันก็มีอะไรที่ซ่อนอยู่ในความเจริญนั้นนะครับจนทำให้หลายกูรูนะครับในการลงทุนก็แล้วแต่ก็พยายามออกมาบอกว่าฐานการผลิตเวียดนามจะเจริญเติบโตนะครับหุ้นจะยิ่งใหญ่แล้วนะครับอันนี้ผมมีอีกมุมมองหนึ่งมาเล่าให้ฟังนะครับว่าจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้เติบโตได้เร็วอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ก่อนที่จะฟังนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและก็ทีมงานในการผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับในภาษาการเงินที่นำมาเล่าให้ฟังในภาษาเพื่อนคุยให้เพื่อนฟังพี่คุยให้น้องฟังเป็นลูกเป็นหลานคุยให้คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายฟังนะครับ กดแล้วนะครับ ขอบคุณครับก็จะเล่าอย่างนี้นะครับจริงๆแล้วตอนที่เราได้ยินมีการย้ายฐานผลิตอาจจะด้วยสาเหตุหนึ่ง การสงครามการค้าระหว่างประเทศระหว่างอเมริกากับจีนนะครับก็ทำให้ เริ่มคนอเมริกาเองนะครับย้ายฐานผลิตเนี่ยไปอยู่ที่เวียดนามแทนนะครับก็จะมีจากไทยด้วยหรือว่าบริษัทจากประเทศญี่ปุ่นนะครับก็ย้ายไปอยู่ในประเทศเวียดนาม ซึ่งในตอนนั้นนะครับหรืออาจจะเป็นช่วงที่จีนเนี่ยล็อกดาวน์ทำให้ไม่ได้สามารถผลิตสินค้าได้ก็เลย บริษัทยักษ์ใหญ่ชื่อดังต่างๆที่ผลิตอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยก็พยายามที่จะย้ายฐานการผลิตออกจากจีนนะครับซึ่งเวียดนามก็เป็นแหล่งที่เขาสนใจแต่ทีนี้เราต้องมามองอย่างนึงครับว่าทำไมเขาถึงสนใจ 1แน่นอนนะครับสิ่งที่เราเห็นเลยคือ ความต้นทุนในค่าแรงที่ค่อนข้างถูก ทำให้เป็นที่น่าสนใจของนักลงทุนของโทษทีครับของผู้ผลิตต่างๆเพราะว่าถ้าคุณได้ค่าแรงที่ถูกต้นทุนก็จะถูกนั่นเองแต่จริงๆแล้วสิ่งที่เวียดนามประสบปัญหาอยู่ก็คือว่าเขาเป็นเพียงสายพานโลกก็คือสายพานโลกก็คือมีหน้าที่ในการผลิตอุปกรณ์นะครับโดยที่บริษัทยักษ์ใหญ่คุณรู้ไหมครับบริษัทยักษ์ใหญ่เนี่ย ของเวียดนามเองไม่มีเลยนะครับที่จะเป็นตัวผลิตนะครับต้องใช้บริษัทต่างๆประเทศทั้งนั้นเลยทำให้1 skill แรงงานของเขาเนี่ยจะเป็น skill แรงงานที่ไม่ได้สูงมากนะครับหรือไม่เก่งมากเป็นแค่ลักษณะของแรงงานที่ใช้ ทำงานเป็น routine เท่านั้นนะครับ2สิ่งที่เขาจะต้องเจอคือมลภาวะที่มีโรงงานอุตสาหกรรมมาอยู่เยอะแล้วถ้าเกิดคุณบริหารจัดการไม่ดีมลภาวะนั้นจะสร้างให้กับคนในประเทศตามมาด้วยอีกอย่างมากมายว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บนะครับแล้วก็การต่อต้านจากคนในชุมชนด้วยนั่นเองนะครับหรือ3ก็คือต้องใช้พลังงานที่ในประเทศที่เยอะเพราะว่าโรงงานอุตสาหกรรมไปอยู่เยอะนะครับถ้าเกิดเวียดนามเองเนี่ยแต่ถ้าเกิดถ้าเทียบกับจีนที่เขาเป็น supply chain โลกมานานแล้วเนี่ย เขาก็มีการบริหารจัดการที่ดีกว่าคือเช่นเขามีคลัสเตอร์สมมุติว่าหมู่บ้านนี้นะครับทำเกี่ยวกับเซมิคอนดักเตอร์ทำอุปกรณ์ยานยนต์หรือทำสิ่งทอเนี่ยเขาก็จะทำมาทั้งหมู่บ้านเลยแล้วก็มีระบบโลจิสติกที่ค่อนข้างวางแผนไว้ดีผลิตปุ๊บส่งไปให้หมู่บ้านไหนต่อหมู่บ้านไหนสามารถส่งออกไปทางท่าเรือไปทางท่ารถแบบไหนเพราะฉะนั้นเรื่องเกี่ยวกับ supply chain เรื่องเกี่ยวกับโลจิสติกเนี่ยจึงมีความสำคัญมากเพราะฉะนั้นสิ่งนี้นะครับจะ บอกกับนักลงทุนทั่วไปหรือกับคนทั่วไปฟังว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็เวียดนามเองแม้ว่าจะมีข่าวว่าโรงงานไปตั้งเยอะแยะมากมาย ก็อาจจะต้องมีการพัฒนาฝีมือหรือพัฒนา กระบวนการอีกค่อนข้างเยอะพอสมควร เพราะอย่าลืมนะครับว่าถ้าคุณเข้าไปด้วยแรงงานราคาถูก แต่ถ้าเกิด เขาไปเจอคนที่มีแรงงานราคาถูกกว่า เช่นกัมพูชาแน่นอนนะครับผู้ผลิตต่างๆ ก็พร้อมที่จะย้ายฐานผลิตออกมาได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะนั้นเขาจะต้องยกระดับฝีมือตัวเองที่ขึ้นมาเหมือนกับไต้หวันที่เก่งเรื่องเซมิคอนดักเตอร์แล้วก็เป็น high skill ใน knowledge ที่มันสูงขึ้นนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่อยากจะมา awareness นักลงทุนต่างๆ ที่เห็นว่าช่วงหลังเนี่ยมีคนมาถามผมเยอะมากมายว่าหุ้นเวียดนามน่าสนใจไหมตลาดหุ้นยังน่าสนใจ แล้วก็บริษัทในบริษัทเวียดนามเนี่ยน่าสนใจหรือเปล่า อาจจะต้องมองในจุดนี้เพิ่มเข้าไปด้วยนะครับไม่ได้มองเพียงแค่ว่าโรงงานอุตสาหกรรมไปตั้งอยู่เยอะน่าจะดี นะครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คนที่คุณชอบนะครับแล้วเจอกับผมคลิปหน้าผมนิษณาต กลิ่นทองคำสวัสดีครับ